คำนามที่เราเรียนมาทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับจากเอกพจน์นะครับ กลายเป็นพหูพจน์นะครับ ดังต่อไปนี้ เอกพจน์คืออะไรก่อนนะครับ เอกแปลว่าหนึ่งนะครับนะเอกแปลว่าหนึ่งพจน์ก็คือจำนวนนะฮะดังนั้นจำนวนหนึ่งเดียวครับนะฮะเราเรียกว่าเอกพจน์พหูนะพหูก็คือพหูพหูเนี่ยก็คือแปลว่าสองขึ้นไป ดังนั้นพหูพจน์พจน์ก็คือจำนวนจำนวนนะฮะตั้งแต่สองขึ้นไปนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ก็จะมีกฎดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งคำนามนะฮะ Kru V ใช้ตัวย่อนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เขียนตัวอักษรเยอะเกินไปนะครับ ดูแล้วอาจจะรกตานะครับคำนามทั่วไปเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเติม s ได้เลย อย่างเช่นคำว่า book นะครับหนังสือหนึ่งเล่มไม่มี s นะครับ เมื่อ book นะฮะเติม s เข้าไป books นะฮะกลายเป็นหนังสือหลายๆเล่มนะฮะตั้งแต่สองเล่มขึ้นไป ลักษณะแบบนี้นะครับคำว่า cat นะฮะอันนี้คือแมวตัวเดียวนะฮะเมื่อเติม s นะครับก็กลายเป็น cats นะครับแมวหลายตัวนะฮะคำว่า pen นะฮะก็เติม s ก็กลายเป็น pens คำว่า river เติม s ก็กลายเป็น rivers นะแม่น้ำหลายสาย hand มือข้างเดียว hands มือสองข้างขึ้นไป เห็นไหมล่ะครับว่ากฎข้อที่หนึ่งนั้นง่ายมากนะครับ ถามว่าเรียนภาษาอังกฤษจำเป็นต้องรู้ไหม ก็ต้องจำเป็นที่ต้องรู้ครับ เพราะไม่ใช่ภาษาที่เราใช้ในการสื่อสารทุกวัน ดังนั้นเเราก็จำเป็นที่ต้องรู้กฎพวกนี้นะครับ กฎการเปลี่ยนเอกพจน์เป็นพหูพจน์กฎที่สองนะครับ เขาบอกว่านะคำนามที่เป็นเอกพจน์นะที่ลงท้ายด้วยคำพวกนี้นะฮะให้เติม es ได้เลย อย่างเช่นคำว่า bus นะครับรถบัสรถโดยสารหนึ่งคัน ลงท้ายด้วย s ให้เติม es เมื่อเติม es เนี่ยคำเหล่านี้เนี่ยนะมักจะออกเสียงเพิ่มมาอีกหนึ่งพยางค์จากคำเดิมนะฮะคือคำว่า bus จะมีเสียง s อยู่แล้ว เมื่อเติม es เข้าไปปั๊บ จะมีเสียงมีพยางค์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งพยางค์คือ buses buses นะครับ ออกไกลกลายเป็นประมาณนี้นะฮะ buses โอเค ต่อไปคำว่า glass ลงท้ายด้วย double s นะครับ กฎบอกว่าลงท้ายด้วย double s นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เติม es ได้เลยนะครับ อันนี้ Kru V ลืมเติมนะฮะเขียนเพิ่มเติมให้ ก็กลายเป็น glasses นะครับนะ glasses นะ เป็นแว่นตาคำว่า box นะฮะ กล่อง สังเกตนะฮะ จะมีเสียง s ออกมานะครับ box กลายเป็น boxes เห็นไหม boxes นะครับ หลายกล่อง bench ch นะครับ bench มีเสียง ch เข้ามานะครับ เติม es ออกเสียง benches benches นะครับ กฎข้อที่สามนะครับ บอกว่าคำนามที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o นะฮะ และหน้านะ หน้า o เป็นพยัญชนะนะครับ ให้เติม es นะครับนะ อย่างเช่นคำที่หนึ่งคำว่า hero นะฮะ hero นะฮะ คือคนเก่งนะฮะ เราก็ใช้ทับศัพท์คือ hero นะฮะ คนเดียวนะฮะ เมื่อหลายๆคนก็เติม es แต่พวกนี้เวลาเติม es แล้วนะครับ ไม่ต้องออกเสียงพยางค์เพิ่มนะครับ เนื่องจากคำเดิมของมันนะฮะ คือคำว่า hero ไม่มีเสียง s หรือเสียง อะไรพวกนี้ออกมานะฮะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเติม es ก็ออกเสียงปกติ แต่จะมีเสียง s เข้ามาคือ heroes ประมาณนี้นะครับคำต่อไปนะฮะ คือคำว่านะฮะคำนี้นะฮะ ออกว่า motto นะฮะ motto แปลว่าสุภาษิตนะฮะ ลงท้ายด้วย o เติม es นะครับ mottos tomato นะฮะ หรือ tomato tomato ก็ได้นะฮะ ตอนนี้คือไม่ยังไม่ต้องไปแยกว่าอะไรคือ American English หรือ American accent British English British accent นะครับนะก็คือสำเนียงอังกฤษอเมริกาช่างมันเถอะนะครับ ขอให้มันคือคำภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราเข้าใจนะฮะว่ามันแปลว่าอะไรออกเสียงถูกต้องนะครับ เหมือนภาษาไทยครับ ถ้าเกิดว่าคนเหนือพูดคนใต้พูดภาษาไทย บางครั้งก็อาจจะไม่ใช่ไทยกลางที่ชัดเจน แต่ฟังแล้วรู้เรื่องก็ถือว่าโอเคครับ สื่อสารเข้าใจพอจบนะครับอ่า tomato นะฮะ เป็นตัว O นะฮะ เติม es นะฮะนะ tomatoes mango mangoes นะครับคำต่อไปนะออกเสียงว่า echo นะ echo หรือ echo นะฮะอ่าเวลามีพวก ไอ พี เอ แบบนี้มันก็จะช่วยให้เราอ่านคำคำภาษาอังกฤษนั้นนะได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยว Kru V ก็จะสอนต่อไปในอนาคตนะครับคำนี้ก็เติม es นะฮะ อันนี้ลืมเติมไป echoes นะต่อไปเราเรียกคนผิวดำนะฮะว่าเอ่อ negro หรือ negro ก็ได้นะฮะคือเคยหูได้ยินคำไหนนะฮะคุ้นเคยกับคำไหนก็ใช้คำนั้นนะฮะเราก็จะ คุ้นเคยกับคำนี้เนาะ negro นะฮะ คนผิวดำหลายคนก็ negroes นะครับนี่คือกฎข้อที่สามนะครับแน่นอนล่ะครับว่าถ้ามีกฎบางครั้งก็ต้องมีข้อยกเว้นนะครับนะ คำต่อไปนี้นะฮะแม้จะลงท้ายด้วย o ก็จริงนะครับ นะแต่ให้เติมแค่ s เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นคำว่า bamboo ไม้ไผ่นะฮะลงท้ายด้วย o ก็เติม s นะฮะ bamboos radio นะฮะรังสีหรือวิทยุก็ radios นะครับ solo เดี่ยวนะฮะ solo เติม s นะครับ kangaroo นะฮะ ก็จิงโจ้นะฮะก็ kangaroos นะครับ zero zeros นะครับ อ่าต่อไปคำว่า memo นะฮะเราอาจจะเคยได้ยินมาอยู่แล้วนะครับแต่คำเต็มๆของมันนะฮะมาจากคำนี้นะฮะ memorandum นะฮะก็คือเป็นบันทึกที่อยู่ตามสำนักงานออฟฟิศต่างๆหรือที่เราใช้สื่อสารกันภายในนะครับหรือเราเรียกว่า memo นะฮะแปลงแบบแบบเป็น ประกาศเตือนประกาศแจ้งประกาศใบประกาศแจ้งในออฟฟิศในสำนักงานประมาณนี้นะครับ เติม s นะฮะ memos studio นะฮะ นะ studios hero kilos นะฮะ piano pianos นะ dynamo นะฮะหรือ dynamo ก็ได้นะฮะเราใช้เราถนัด O ฮะก็ dynamo นะฮะออกเสียงว่า dynamos นะ photo หรือ photo ก็เป็น photos หรือ photos นะครับนะต่อไป casino นะ casino คำนี้เน้นตัว c นะออกเสียงว่า casino นะก็คือ casinos ประมาณนี้นะครับ นะสิ่งเหล่านี้เห็นไหมว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นมาฟังครั้งแรกหรือเรียนครั้งแรกจำไม่ได้หรอกนะครับ ใครที่ว่างๆนะครับเเวลานั่งรถไปไหนนะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรทำก็เปิดคลิป Kru V ฟังไปนะครับนะเป็นความรู้แบบฟรีๆฮะสำหรับทุกท่านเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยอยากจะ อ่านหนังสืออย่างเช่น Kru V อ่านทีไรก็หลับทุกทีนะฮะก็ชอบเปิดฟังมากกว่านะครับเข้าห้องน้ำแปรงฟันไปด้วยฟังไปด้วยนะครับหรือเราทำอย่างอื่นที่เราสามารถที่จะทำไปได้หลายๆอย่างแล้วก็ทำไปฟังไปนะครับนะ ต่อไปนะคำต่อไปนี้นะฮะ สามารถที่จะ เขียนได้สองแบบคือจะเติม s หรือ es ก็ได้ไม่ผิดนะครับนะมีก็แค่ ห้าคำนะฮะที่เจอกันบ่อยๆมีแค่นี้แหละนะครับคือคำว่า buffalo นะฮะนะฮะคือทุกคนรู้อยู่แล้วนะคำนี้นะฮะคือควายนั่นเองนะฮะ buffaloes เติม s ก็ได้เติม es ก็ได้นะฮะ นะ cargo นะฮะ โรงสินค้านะฮะ cargoes นะเติมอะไรก็ได้นะฮะ ต่อไปคำนี้นะครับ ออกเสียงว่านะ the m no หรือ da m no ก็ได้นะฮะ จะออกเสียงยังไงก็ได้นะครับ แต่ไม่ออกเสียงว่า domino นะออกเสียงว่า the นะ domino dominoes dominoes ได้เหมือนกันนะฮะ ต่อไปยุงนะฮะยุงนะฮะ ออกเสียงว่า mosquito mosquito จะเน้นเสียงคำนี้นะฮะ mosquito นะฮะ เติม s ก็ได้ es ก็ได้นะครับ volcano ภูเขาไฟนะฮะ เติม s ก็ได้ es ก็ได้นะครับห้าคำนี้นะ เขียนได้ทั้งสองแบบครับ กฎข้อที่ สี่ นะครับนะคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe นะฮะ ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น ves นะครับนะหลายคนถ้าเคยไปอ่านหนังสือนะฮะอาจจะมีรายละเอียดนะคำอธิบายนะครับของแต่ละกฎมากกว่านี้ แต่ว่า Kru V ต้องการที่จะย่อให้สั้นที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อหามันเยอะหรือตัวอักษรมันมากเกินไปนะครับนะถ้าตัวอักษรเยอะหรือมากเกินไปบางทีคนฟังแล้วคนดูด้วยนะฮะบางทีคนฟังคนดูแล้วรู้สึกว่าโอ้มันเยอะเกินไปลายตานะครับอ่ะอย่างเช่นคำนี้นะคำที่หนึ่งนะฮะตัว K ไม่ออกเสียงออกเสียงว่า knife มีดนะฮะหนึ่งด้ามหนึ่งเล่มนะฮะเป็น knives นะฮะเปลี่ยนจากนะฮะ fe แล้วก็เติมเป็น ves นะนะครับ wife ภรรยาหนึ่งคนนะฮะหลายคนก็นะฮะเปลี่ยนนะ fe นะฮะเป็น ves ก็ยังคงออกเสียงเหมือนเดิมนะครับ wives leaf ใบไม้นะฮะ leaves wolf หมาป่า wolves life ชีวิต lives นะครับ ต่อไปนะครับคำนี้นะฮะนะ al นั้นถ้าเกิดเรียนตามหลักการออกเสียงของ Kru V มาจะออกเสียงว่า all นะฮะบางคนออกเสียงว่า call หรือเปล่านะคำนี้ตาม ไอ พี เอ นะฮะเขียนแบบนี้นะฮะตาม ไอ พี เอ เขียนแบบนี้ ดังนั้นคำนี้ออกเสียงว่า
Calf, calf.
นะแปลว่าลูกวัวนะฮะต่อไปคำนี้นะฮะออกเสียงว่า sheaf sheaf นะฮะคำนี้นะแปลว่ามัดนะครับคือของเป็นมัดมัดนะฮะเป็นมัดมัดก้อนๆนะครับ sheaf shelf นะชั้นวางของ shelves มีข้อยกเว้นอีกแล้วเช่นเคยนะครับว่าคำต่อไปนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ F เป็น ves นะครับก็คือเติม s ได้เลยนะฮะคือคำว่า sheaf loof hoof cliff proof safe
คำนี้นะครับ ออกเสียงค่อนข้างยากนะครับ ออกเสียงว่า dwarf dwarf แปลว่าคนแคระ
Gulf reef ปะการังนะครับนะทั้งหมดนี้ก็เติม s ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับกฎข้อที่ห้านะครับนะเป็นสิ่งที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจำต้องรู้พวกนี้นะครับ ก็คือคำนามต่อไปนี้เวลาเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะฮะจะเปลี่ยนรูปไปนะครับ ได้แก่คำว่า man กลายเป็น men นะ woman กลายเป็น women นะครับ ต้องจำนะฮะคำหน้าเนี่ยเขียนเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อเป็นผู้หญิงหลายคนนะคำนี้จะออกเสียงเป็น v นะฮะ women ประมาณนี้นะครับ foot feet louse lice เหานะครับ mouse mice หนูนะครับ goose geese ห่านครับ child children เด็กๆนะครับ ox oxen วัวนะครับ เอาละครับทุกท่านครับ เมื่อเรียนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จบนะครับ บทเรียนเนื้อหาในเรื่องของคำนามนะครับนะก็จะสรุปให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคำนามมีอะไรบ้างนะครับนะก็คือหนึ่งนะครับ common noun คำนามทั่วไปนะครับสอง proper noun นะฮะคำนามเฉพาะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมฮะตอนนี้นะฟ้าร้องนะครับคืนนี้ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะครับต่อไป collective noun นะฮะคำนามที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะ material noun คำนามที่เป็นวัตถุนะฮะ abstract noun นะฮะคำนามที่เป็นอกาลนามนะครับ non equivalent นะฮะ compound noun และ agent noun ครับ ทั้งหมด แปด ชนิดด้วยกันนะครับ ถ้าใครจำได้ก็ดี แต่จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็สำหรับพวกนี้นะก็จะคนที่มาดูตรงนี้นะก็จะเป็นคนที่จำเป็นพวกที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะที่จำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับนะแต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาฟังได้นะครับนะ Kru V ก็ไม่ได้สอนหนังสือมานานแล้วนะครับ บางทีการอธิบายต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับ เอาละครับทุกท่านครับก็ขอจบเนื้อหานะครับคำนามไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Bye until next time have a nice day.